สังคมดำรงอยู่ได้ด้วยการกระทำประโยชน์เกื้อกูลกัน และทุกคนที่อยู่ร่วมกันย่อมเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ประโยชน์ บัณฑิตในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม และเป็นบุคคลที่สังคมยอมรับในความรู้ความสามารถ จึงควรประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคมทุกเมื่อ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏณอาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2550 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 7 ข้ามเดือน 4 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง กลุ่มลูกเหรียง เมล็ดพันธุ์ความดีงามแห่งชายแดนใต้ ท่านผู้ฟังคะ หนึ่งในองค์กรที่ทำงานด้านการช่วยเหลือ และพัฒนาเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ทำงานกันอย่างเข้มแข็ง และต่อเนื่องมายาวนาน ได้แก่ สมาคมเด็กและเยาวชน เพื่อสันติภาพชายแดนใต้ หรือกลุ่มลูกเหรียง เติบโตจากกลุ่มเยาวชนในจังหวัดยะลาที่รวมตัวกันทำกิจกรรมเพื่อสังคม และมีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงที่สูญเสียสามีในเหตุการณ์ความไม่สงบ ร่วมกับเครือข่ายผู้หญิงเพื่อสันติภาพ คุณวันกนก เปาะอิตาดาโอ นายกสมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ ผู้เป็นกำลังหลักสำคัญของกลุ่มลูกเหรียง และทีมงานเยาวชนอาสาสมัคร กลุ่มลูกเหรียงดูแลกลุ่มเยาวชนต่างๆอยู่ 16 กลุ่ม โดยจะพิจารณาแต่ละกรณีว่าควรให้ความช่วยเหลือในลักษณะใด หลักการสำคัญคือให้เยาวชนอยู่กับครอบครัวของเขา และหนุนเสริมด้านต่างๆ เช่น ทุนการศึกษา เสื้อผ้า รวมไปถึงอาชีพของแม่ด้วย ส่วนเด็กกำพร้าที่ไม่มีครอบครัวที่พึ่งพา ทางกลุ่มก็จะรับมาอยู่ที่บ้านลูกเหรียง บ้านพักชั่วคราวกึ่งถาวรสำหรับเด็กและเยาวชน ในกระบวนการทำงานของกลุ่มลูกเหรียงนั้น 1. เริ่มต้นจากการสอนเรื่องการให้อภัย ซึ่งต้องใช้เวลานาน เริ่มจากให้อภัยตัวเอง และให้อภัยคนรอบข้าง 2. ให้เด็กๆได้เรียนตามศักยภาพของตัวเองให้ได้มากที่สุด และ 3. ให้เด็กๆรู้จักการแบ่งปันให้คนอื่น เพราะกลุ่มลูกเหรียงเติบโตจากการให้ของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการรับบริจาคทุนการศึกษา สิ่งของ เสื้อผ้า อาหาร ซึ่งพวกเขาไม่อยากเป็นผู้รับเพียงฝ่ายเดียว เยาวชนที่เป็นอาสาสมัครจะเข้ามาช่วยงานในส่วนของการประสานงาน และการลงพื้นที่เยี่ยมผู้ได้รับผลกระทบ ถึงแม้จะมีความเสี่ยงอันตราย แต่อาสาสมัครเหล่านี้ก็เต็มใจที่เข้ามาช่วยเหลือ นอกจากนี้เยาวชนที่อยู่ในความดูแลของกลุ่มลูกเหรียงส่วนหนึ่ง ก็ก้าวขึ้นมาเป็นอาสาสมัคร เพราะด้วยกำลังใจและคำสอนของวรรณกนก ทำให้เด็กๆที่เรียกเธอว่าแม่ สามารถก้าวมาเป็นผู้ที่คอยเยียวยาจิตใจผู้อื่น ที่ได้รับผลกระทบเหมือนกับตัวเอง ด้วยความเข้มแข็ง ไม่ให้ต้องจมกับความเศร้า และก้าวต่อไปของพวกเขาเหล่านั้น จึงเสมือนเมล็ดพันธุ์ลูกเหรียงที่หยั่งรากเติบโตจนให้ร่มเงาแก่ผู้อื่นได้ ความสุขจากการแบ่งปันความทุกข์ร่วมกัน ทำให้ครอบครัวลูกเหรียงเติบโตมากขึ้นจนเป็นครอบครัวใหญ่ จาก1เป็น2 3 4 จนถึงวันนี้ เมล็ดพันธุ์ลูกเหรียงมีสมาชิกที่ได้รับทุนการศึกษามากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันมีเด็กที่ผ่านกระบวนการเยียวยาของกลุ่มลูกเหรียงกว่า 2,000 คน และมีเด็กที่ได้รับทุนการศึกษากว่า 200 คน แม้ว่าจำนวนทุนการศึกษาในแต่ละปี จะมีจำนวนไม่มากนัก เมื่อเทียบกับจำนวนเด็กที่รอความช่วยเหลือ แต่เงินทุนจำนวนนี้ ก็ได้ทำให้ปีกความฝันของเด็กหลายคน ที่เคยหักลง เพราะขาดผู้นำครอบครัวได้กลับมาโบยบินอีกครั้ง ตอนนี้กลุ่มลูกเหรียงเริ่มเป็นที่รู้จักในสังคมภายนอกมากยิ่งขึ้น เด็กหลายคนสามารถก้าวข้ามความสูญเสียครั้งใหญ่ จากเด็กกำพร้าสู่ผู้นำเยาวชนที่น่าภาคภูมิใจ หลายคนเรียนจบมีงานทำที่ดีในสังคม และยังส่งเงินทุนการศึกษากลับมาช่วยสานต่อความฝันให้เยาวชนลูกเหรียงรุ่นต่อไปด้วยความเต็มใจ ผลจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นวิกฤตของแรงงานไทย หลายคนกลายเป็นคนตกงานแบบไม่ทันตั้งตัว โดยเฉพาะในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งมีความเปราะบางรอบด้าน ทั้งเศรษฐกิจและความมั่นคงทางจิตใจ กลุ่มลูกเหรียงเป็นกลุ่มเยาวชนสร้างสรรค์ที่มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาเด็กกำพร้าและเยาวชนใน3จังหวัดชายแดนใต้ให้มีชีวิตใหม่ที่มีความหวังมากขึ้นจึงร่วมกับเทใจ .com และภาคีเครือข่ายจัดทำโครงการสร้างอาชีพให้ 90 ครอบครัวเปราะบางในจังหวัดยะลาสู้ภัยโควิด เพื่อช่วยครอบครัวที่กำลังเผชิญความลำบากพิเศษในจังหวัดยะลาให้ได้รับการจ้างงานมีอาชีพตามทักษะที่พวกเขาถนัดเพื่อมีรายได้ประทังชีวิตรอดและพึ่งพาตนเองได้อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ท่านผู้ฟังคะ ภารกิจสำคัญของกลุ่มลูกเหรียงตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาคือการสนับสนุนความเป็นผู้นำให้กับเยาวชนที่เคยเผชิญความสูญเสียได้ก้าวข้ามความทุกข์อย่างเข้มแข็งและสามารถยืนบอกเล่าเรื่องราวของตนเองสู่โลกภายนอกด้วยความภาคภูมิใจซึ่งภารกิจการสร้างผู้นำเยาวชนให้เข้มแข็งก้าวเดินไปทางที่ถูกต้องยังคงเป็นภารกิจสำคัญที่กลุ่มลูกเหรียงต้องการขยายผลต่อไป เมล็ดพันธุ์ลูกเหรียงในวันนี้จึงเปรียบเสมือนต้นไม้ที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกไปสู่การสร้างผู้นำเยาวชนทั้ง3จังหวัดทั่วภาคใต้เป็นร่มเงาให้หลายครอบครัวได้พึ่งพิงและเป็นบ้านอันแสนอบอุ่นตลอดไป ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการและฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษวันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำวันที่ 5 มีนาคมเป็นวันที่ 64 ของปีหรือวันที่ 65 ในปีอธิกสุรทินตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียนเมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 301 วันในปีนั้น วันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2489 วินสตัน เชอร์ชิลใช้คำว่าม่านเหล็กเป็นครั้งแรกในการกล่าวสุนทรพจน์ที่มลรัฐมิสซูรีซึ่งอาจถือเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามเย็น พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสลัก สิ้นแล้ว เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วยหากสยามมีนรงค์